สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขนมวุ้น Channel นะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนไปดูคุณพ่อเขา เอาปลาพี่น้อง เอาปลาเพิ่นน้ำมันออกเนาะน้ำมันไหลตอนนี้พอเพิ่นกำลังจะไปย่ามปลานะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้มาถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนดูด้วยเนื่องจากว่าฝนตอนนี้ก็เหมือนจะลดลงแล้วนะคะ วันนี้ในที่สุดแดดก็ออกแล้วเนาะนี่เห็นไหม สวยมากๆเลย เมื่อกี้ขนมวุ้นก็ไปไลฟ์สดทาง YouTube นะคะ ช่วงนี้ขนมวุ้นไลฟ์สดทาง YouTube พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาสามารถไปพูดคุยกันแบบเรียลไทม์สดๆ ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปไป นี่ ภาพบรรยากาศสวยมาก <laughs> หนูยังไม่ได้เก็บแบบว่า อุปกรณ์ที่เอามาไลฟ์เลย ใช่ ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> มาแบบไอ้นี่มาก ไปครับ ไปครับ แบกเก้าอี้มาค่ะ ชึบ เครื่องมือ <laughs> เครื่องมือนี่นะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยเลย แบกของ แบกของจนกล้ามขึ้น สวยเนาะ บรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วย มารับกำลังใจกับทุ่งนาสีเขียวค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาหนูโฟกัสไปด้วย ไปไหมคะ ไปดูคุณปา โอ้ไม่ใช่คุณปา ไปดูคุณตาเอาปลากัน ไปไหม ไปไหม เดี๋ยวขี่หลังป้าไปเอาไหม เพราะว่าโฟกัสเพิ่งตื่นค่ะ หนูเพิ่งพาเขามา
น้องหนูหาอลินมา
เหรอ มา
นี่นี่
ขึ้นหลังมาเร็ว พาไปหาตาเร็ว
เนี่ย
เกาะดีๆนะ ชึบ ไปค่ะ
เดี๋ยวหนูกดกระโจนกัน
โฟกัสกดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยกด เดี๋ยวค่อยกดค่ะ
กดตรง
มีขี้ตมลงเดินได้ อะ ลงได้ค่ะ สรุปไปไม่ทันเพราะว่า คุณพ่อเอามาแล้วเรียบร้อย เสื้อหลุดอีกอ่ะ มาเร็ว สรุปไม่ทันค่ะ ไปดูไม่ทัน หมดแต่ถ่ายนี่อยู่ โบกรถ วันนี้ได้ไหมเอ่ย
ได้หมกหน่อยนึง
วันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำมันเริ่มลงแล้ว
หนูจับ
น้ำมันเริ่มลงแล้ว <laughs> โฟกัส
เอ๊ะ
<laughs>
เนี่ยนะจะตีใส่หนู
อืม
อุ้ยปาน
ปลานี่ ทำไมเอ่ย
เอีย เอียเอีย
<laughs> โฟกัสตัดหน้าม้าใหม่มาน่ารักมากเลย
ปลาวน
น่ารักไหมคะ โอ้ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ปลาเชิญ
ปลาย่อน
ปลามีปลาด้วย
นี่ค่ะ คุณแม่ก็กำลังเกี่ยวหญ้าอยู่ฝั่งนู้น ไปไม่ทันเลย อะไรคะ
เอาที่ไหน
ฮะ
เอาที่ไหนซาไปเห็นแน่
ไปที่ด่าคุณแม่อยู่หัน ให้แม่เร็ว
ที่นังแน่
คือล้างอีละบ่ ป่าที่เอวหักแล้วดิ โอ้โอ้ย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 เกิดเป็นตะหนาทิ่มพื้น ไปกันค่ะ น้องควายกินหญ้า นี่ค่ะ
ป้าวันทำไมไม่มีวะ กดใหม่
ควายกินหญ้า
สวัสดีจ้ะคุณครูคุณป้า
คุณป้าอะไร หนุนคุณแม่ โอ้ย มันจะหล่นแล้ว ลงก่อนเร็ว ก็ตัวเองไม่เกาะเขาไว้ดีๆเนาะ ก็ตัวเองไม่เกาะเขาไว้ดีๆเนาะ
อยากเอาไว้
ไม่ขี่หลังแล้วมั้ง นี่นะคะ คนดื้อของเรานะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไหนสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว ยืนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูโฟกัสตัดหน้าม้ามาสวยไหม
สวย
<laughs> ไม่ ป้าถาม เอฟ ซี อยู่ ปัดลงเร็ว ปัดลงให้มันสวยๆ โอ้ย <laughs> หักเกาๆให้มันลงๆสวยๆตัวสวยๆ เออ สวยๆ อ่ะ ไปไล่ไล่ควายก่อน ไล่ควายก่อน ต้นกล้า ห้ามกินนะ <laughs>
ตอนก้า
นี่แหละ อืม ต้นกล้า วิบรรยากาศสวยมาก แสงแบบสวยมาก เพราะว่า วันนี้ก็คือฝนไม่ตกค่ะ แสงสวย อืม ทุกวันก็คือบรรยากาศคือครึ้มๆมาก เพราะว่า เขาว่าฝนตก วันนี้ฝนไม่ตก อืม สวยๆมาฮิวใจ ฮิวใจท้องฟ้าก็สวย ทุ่งนาก็สวยนะคะทุกคน ลมเย็นๆ รู้สึกเหมือนแบบใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว ทั้งๆที่แบบว่ายังไม่ได้แตะเลย ยังไม่ได้แตะเลย แต่บรรยากาศแบบเย็นๆ ลงน้ำ โฟกัสบอกให้น้องควายลงน้ำแล้วค่ะ โฟกัสอย่าไปดึงเชือกเขานะ อย่าไปดึงเชือกนะคะ
อยากขี่หลัง
ทีหลังอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่ อ่ะ ฝากกล้องก่อน เดี๋ยวป้าจะมัด มัดเชือกให้เลย สูงอีก ต่อไว้ดีนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไอ้จิโร่
บาย เชี่ย โอ้หายใจไม่ออก ต้นก็สับโอ้ย เธอ รองเท้าก็บอกได้ใส่ เลี้ยงแบบไหน เลี้ยงแบบว่าเอามากินหญ้าเลย นี่ เขาไม่ให้กินหญ้าแต่โฟกัสดึงมากินหญ้าเลย สาวน้อยเลี้ยงควายของแท้ <laughs> กรีดทำไมอ่ะ
อยาก
อย่าดึงมันแรงเด้ บ่ไหวเด้
อืมอยาก
อย่าทำอย่างนั้นสิคะมันจะวิ่งนะ
มันเหมือนม้า
มันไม่เหมือนม้าหรอก มันไม่ได้ขึ้น อย่าทำแบบนั้นเอือ <laughs>
อย่าอย่าไปไปอย่า
ไปเอาน้องควายเข้าคอกกัน ดูคนเลี้ยง ไปแล้ว
ไอ้
กัดบอก
กัดอีหยังว่าบ่ได้ลงน้ำซะหน่อย
โอ้ยนั่น
ใส่
ปิงกัด อันเด
โอ้
ตามปูปืออยู่
นี่ว่าดอกอิง
อื้อตัวแบบใหญ่เลย
เอ้าคือบ่ให้มันเอาออกซะนะ บางหันบ่บอกเว้ยสิไปเอาออกให้
โฟกัส เฮ้ยน่ากลัวตัวมันเริ่มเลย
กลัวทำไมอ่ะ
ตัวมันใหญ่ โฟกัสยา มี เอ้ยปิงกัดโฟกัสถอยมา
จับมันเลยมันดึงบาดเดียวหงาย
อย่า
วิ่งกัด
เออปิงกัดอย่าเข้าไป
มันมีแรง
นู่นปิงกัดมันเริ่มเลยอ่าตัวใหญ่มากทำไมปิงมันตัวใหญ่ขนาดนี้แม่
มันกินเลือดแล้วมันจะใหญ่กว่านี้อีกมันกินเลือดอิ่มแล้วมันจัก
เอ้ย แล้วใครจะออกให้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมันกระโดดมันอิ่มมันกระโดดเองมัน
อุ้ย
มันกินอิ่มมันก็สิปล่อย
ปิ้งกัด
อืมวิ่งกัด ไป กลับบ้านกันค่ะ
อีเมลเอาไปเป่าป้า
<laughs> คุณพ่อก็เอาควายไปเข้าคอก ส่วนน้องแมวเรามาเฝ้าป่า อ้าวหนีละ จนหนีแล้ว นี่ ไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้ว นู่น เอาปลามาแขวน เมื่อกี้มานั่งรอตรงนี้นะ อืมปลา อู้วันที่ฝนตกหนักๆช่วงแรกนี่ขึ้นถึงนี่เลยค่ะทุกคน ถึงนี่เลย
อยากดูปลา
อยากดูปลา หนึ่งสองสาม โอ้ย เห็นยัง
เดี๋ยวไอ้ยามีกุ้ง
อืม
หนูจับกุ้งได้
โอเค
หนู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 จับเส้นเส้นมันอ่ะ
อือฮึ
มันมันก็มากัด
อืม ไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมดูโฆษณาให้กับ
กดติดตาม
ช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทำไมหนูไม่พูดออกเสียงอะสำหรับคลิปนี้เราก็จะปิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ
นี่ เฮ้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย